สวัสดีครับ ผมโหน่งเกลือจืดนะครับ วันนี้ผมได้มาสัมภาษณ์คุณสุชาติหรือชาติอยู่หมู่บ้านสาบัวตำบลลำพูนอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งคุณสุชาตินั้นสั่งเกลือจืดของเราครั้งนี้เป็นเที่ยวที่ 3 แล้วมาใช้ในสวนทุเรียนครับ อยากถามพี่สุชาตินิดนึงว่า ไอ้ต้นเนี้ยก่อนใช้เกลือจืดเป็นยังไง อาการเป็นยังไง
ก็มันเป็นท็อปครับ เป็นท็อปเยิมนี่ตั้งแต่ตอนนี้เลย
ที่รากเป็นด้วยไหมครับ
เป็นเนี่ยเตะได้เลยก็เป็น
เป็นท็อปนี่คือมันเป็นน้ำเยิ้มหรือว่ายังไง
น้ำเยิ้ม
น้ำเยิ้มแล้วผลส่งที่ใบเป็นยังไงพอเป็นโรคท็อป
ใบมันเรื่อง
ใบเหลือง
ครับ
แล้วออกลูกเป็นไงดีไหมหรือไม่ดี
มันใบมันเรื่องมันก็ไม่ออกลูกครับ
ไม่ออกลูกเลย
ครับตอนมันไม่สมบูรณ์ไง
แล้วใช้ยามากี่ตัวแล้วรักษาไฟท็อป
ก็จ่ายหลายตัวแล้วกวางเข้มรูเข้มไป
ฝังเข็มไปกี่เข็มต้นเนี้ย เจอเข็มไปกี่เข็ม
ตอนนี้ก็6 เข็มได้แล้วประมาณนะรู
6 เข็ม
ได้จะดินขึ้นมานี่เลย
ถึงนี่เลย
ครับ
พอถึงปลายทางนี่ฟันเลย
ครับ
ฟันแล้วเชื้อมันอยู่ไหม เชื้อไฟท็อป
ช่วงบนนี้มันไม่มีเชื้อครับแต่ว่า ผมจะตาเหมือน
ทาเหนือแผลขึ้นไป
ครับ
ทาเหนือแผลไฟท็อปขึ้นไปเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อมันขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
หลังจากใช้เกลือจืดไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
กันนี้มันแห้ง
แผลแห้งเลย
ครับ
กี่วันแผลแห้งครับ
ประมาณ4 วันมันจะแห้งหมด
4 วัน 5 วันแผลแห้ง
ครับ
แล้วพอเห็นผลอย่างอื่นนะพวกใบพวกลูกพวกกิ่ง
ใบก็จะแค่ใบเรื่องกับเหรียญซิ่งกลับมานะใบเริ่มกลับมาเกี้ยว
จากเหลืองกลับมาเขียวเลย
ครับ
ประมาณ1 เดือนใบซึ่งเคยเหลืองๆมาเนี่ยก็เขียวขึ้นเลย
ครับ
หลังจากใช้เกลือจืดไปต้นนี้ใช้ประมาณกี่กิโล
ใช้ไปประมาณ3 กิโลต่อครั้งแค่ว่าใส่ไป
3 กิโล ใส่ไปเกลือจืดไปกี่รอบละ
2 รอบแล้วนี่
2 รอบห่างกันประมาณ3 เดือนเนาะ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3 เดือน
ครับ
แล้วเรื่องโรคเรื่องแมลงมีรบกวนเยอะไหมครับ
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่ค่อยมีแล้วก็
ครับ
ฉีดยาฆ่าแมลงนี่คือห่างขึ้นหรือไม่ค่อยฉีด
ห่างขึ้นแต่ว่าก็รู้สึกว่าจะเป็นเดือนแล้วแต่ว่าที่สักครั้ง
เดือนนึงฉีดสักครั้งแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าปกติยาฆ่าแมลงในสวนทุเรียนเนี่ยฉีดกันทุก7 วันหรือ10 วัน
7 วัน
ครับ 7 วันฉีด
ครับ
เราสามารถเว้นการฉีดยาเคมีไปได้ถึง8 ครั้ง
ครับ
ซึ่งประหยัดมากต่อไปผมจะแนะนำเทคนิคให้ประหยัดยิ่งกว่านั้นอีกโดยใช้เกลือจืดเนี่ยครับ นี่ครับมาดูสวนของทุเรียนของคุณสุชาติโดยภาพรวมนะครับน้องถ่ายแผนกล้องไว้ทั่วๆดูสวยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ผ่านมาคือเป็นไฟท็อปหลายต้น
ครับ
คือพอใช้นี้ใช้ทั้งแปลงเลย
จ่ายทั้งแปลงเลย
อาการมันก็เริ่มดีขึ้นเริ่มฟื้นขึ้น
ครับ
ใช่ไหมครับ แต่เกลือจืดนี่ใส่ทุกต้นเลยใช่ไหม
ใช่ถูกต้นเลยครับ
อันนี้ก็ร่องรอยการเป็นมากพอสมควรต้นนี้เนาะ
ครับ
นี่ เป็นเกือบรอบต้นเลยต้นนี้นะครับเชื้อไฟทอปธอร่านะครับ
ครับ
หรือโรครากเน่าโคนเน่านะครับมาดูต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นเยอะเลยนะครับ ดูนะครับเกือบรอบต้นเลย
เกือบรอบต้นนะตอนนี้
มี เปลือกเหลือแค่ประมาณ 10-20% นะครับมีเปลือกเหลือไม่ถึง 20% แต่ก็ใช้เกลือจืดรักษาประคับประคองไฟท๊อปไม่ให้ลุกลามต่อได้
ครับ
นะครับแล้วมาดูลูกนะครับแพนเห็นลูกข้างบนไหมดู ลูกดูผลของทุเรียนซึ่งใช้เกลือจืดนะครับ แล้วไม่ฉีดยาฆ่าแมลงได้เป็นเดือนนะครับ เดี๋ยวใช้เทคนิคตามวิธีการที่ผมบอกนี่แทบไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเลย
ครับ
เพราะเกลือจืดเนี่ยมันเป็นทั้งปุ๋ยทั้งยาในตัวเองได้ทั้งสองอย่างป้องกันได้ นอกจากจะใช้กับทุเรียนแล้วเนี่ยอย่างอื่นนะเท่าที่ผมเห็นมีอะไรฟักทองอีกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
มาดูฟักทองต่อ ดูฟักทอง ฟักทองนี่นะครับ ดูใบฟักทอง เมื่อก่อนเคยเจอใบใหญ่ขนาดนี้ไหมไม่ใกล้เนี่ย
ไม่ครับ
ฮะนั่งลง
ครับ
เมื่อก่อนใบมันจะใหญ่ถึงนี่ไหม
ไม่ครับใบมันจะเล็กครับ
ใบเล็กแล้วลูกอ่ะ
ครับ โลก็เล็ก
ลูกก็เล็ก
ครับ
อันนี้ใส่เกลือจืดได้สักกี่วันถึงจะเห็นผลขนาดเนี้ย
นี่ใช้ไปประมาณ10 วันนี่
10 วัน
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เคยใส่ไหม
ไม่
แล้วไอ้ลูกที่มันเคยออกลูกที่ใช้เกลือจืดแล้วเป็นยังไงลูกมัน
โลย่อยโลโตครับ
ใหญ่โตมากเมื่อก่อนนี้ไม่เคยใหญ่ขนาดนี้
ครับ
ปลูกไว้กี่ต้นนะฟักทองปลูกไว้กินนะ
โลไว้กินโลไว้น้อยครับ
ไม่กี่ต้นเนาะ
ครับ
ก็ค่อยๆใส่ไปอันนี้ก็อีกต้นนึงฟักทองอีกต้นนึงนะครับ อันนี้แค่บางส่วนนะครับเนี่ยดูใบฟักทองเนี่ยใหญ่อย่างนั้นเกลือจืดเนี่ยสามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับโดยไม่มีข้อยกเว้นนะครับโดยเฉพาะพืชให้ผลระยะสั้นๆเนี่ยอย่างเช่นข้าวโพดหรือว่าฟักทองเนี่ย ใช้เกลือจืดแค่ครั้งเดียวก็พอมันสามารถป้องกันแมลงได้ทั้งหมดตลอดฤดูกาลเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ก็ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลองกอง องุ่นแล้วก็ เงาะ ใส่ได้หมดเลย แล้วก็ให้ดูผลลัพธ์ดูเรื่องรสชาติหลังเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย มันจะทำให้เนื้อนิ่มเนื้อกรอบแล้วก็เนื้อไม่แฉะเนื้อไม่ฉ่ำนี่เดี๋ยวต้องมาดูผลลัพธ์ตอนตัดกันดูอีกทีอีกกี่วันตัดครับทุเรียนแปลงนี้
ครับประมาณวันที่10 เดือนหน้าเนี่ยครับตัดนะ
วันที่ 10เดือนหน้าก็อีกประมาณ10 วัน
ครับ
เดี๋ยวหลังจากตัดแล้วผมจะมาถ่ายอีกรอบ มาดูผลลัพธ์
ครับ
มาดูผลว่าเป็นยังไง ประทับใจเกลือจืดไหม
ประทับใจครับ
สั่งผมเมื่อกี่รอบไปเนี่ย
3 รอบครับ
3 รอบครั้งนี้เลยสั่ง100 สอบเลย
ครับ
<laughs> กะใช้ให้ทั้งสวนเลย
ครับ
แค่นี้ก็โอเคไหมพอใจเนาะ
ครับ
โอกาสสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณคุณสุชาติมากนะครับก็เป็นลูกค้าที่ดี
ครับ
ซื้อผมมาตลอดนะครับ3 รอบ 4 รอบแล้วแล้วก็คิดว่าคงจะใช้ไปเรื่อยๆเพราะว่าอาการทุกอย่างมันดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ และนี้ก็ต้องขอบคุณสุชาติมากนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโหน่งเกลือจืดนะครับ วันนี้ผมได้เข้ามาเยี่ยมสวนของป้าไฝซึ่งอยู่บ้านในล็อกตำบลทองมงคลอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งได้ใช้ผลิตภัณฑ์เกลือจืดของเราได้ประมาณ4 เดือนแล้วนะครับ อยากจะสอบถามป้านิดนึงว่าต้นมะพร้าวต้นนี้ก่อนใช้เกลือจืดว่าเป็นยังไงมีอาการเป็น
มัน
แบบไหน
ใบมันออกลายๆค่ะ
ใบลายแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใบลายแบบนี้นะ
มันไม่ค่อยสวยใบหนอนกิน
ใบลายแบบ ใบแบบลักษณะนี้เลยเขาเรียกว่าแมลงดำหนามกินใบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วยอดมีหักบ้างไหม
หักค่ะ
หักเป็นสีเหลืองๆอะไรเงี้ย
มีตัวด้วงมาเจาะมากินอยู่เนี้ย
เคยเห็นตัวด้วงไหม
เห็นค่ะ
เห็นตัวสีอะไร
ตัว มันเป็นด้วงเป็นตัวและสีดำค่ะ
อ๋อ
ที่ว่านั้น
สีดำ กินยอดหักเลย
ค่ะ
กินยอดหักแล้วก็มันวางไข่ด้วย เพราะยาเคมีฉีดไม่ทัน
ค่ะ
พอหลังใช้เกลือจืดไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สวยขึ้นค่ะสวยขึ้น
อาการ สวยขึ้นคือหมายความว่าใบที่แตกใหม่เนี่ย
ยอด
ยอดทั้งยอดทั้งยอดทั้งใบที่แตกใหม่คือจะไม่มีแมงรบกวนเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนี้คือผลลัพธ์ของเกลือจืดนะครับ
ค่ะ
คุณป้าไฝเนี่ยเอานำเกลือจืดมาใส่ทั้งสวนโดยเน้นที่ใส่มะพร้าวใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะค่ะใส่มะพร้าวอย่างเดียว
ปัญหาของมะพร้าวนั้น มีมาก เช่น ด้วงกินยอดจนกระทั่งยอดหักทำให้ไม่โตและไม่ออกลูก
ค่ะ
แล้วก็แมลงดำหนามกินใบ ทำให้ใบไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ใส่ปุ๋ยอะไรไปก็ไม่ค่อยโต
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วป้าประทับใจเกลือจืดแค่ไหนนะครับ
ก็รู้สึกว่าดูมันสวยขึ้นจริงๆอ่ะ
สวยขึ้นทุกต้นเลย
ค่ะ ค่ะ
มีเพื่อนบ้านมาขอดูไหม
มีค่ะ
มาสอบถาม
จ้ะ
เขาถามว่าไงบ้าง
ก็ถามว่าใส่อะไรค่ะ
แล้วป้าบอกว่าไง
<laughs> ก็บอกใส่เกลือจืด
เขารู้จักเกลือจืดไหม
บางคนเขาก็มาแบ่งไป
บางคนแบ่งไป
ร้านมาแบ่งไปใส่ทดลองดู
อ๋อเดี๋ยวป้าพาไปดูต้นอื่นต่อป้าพามางี้ เดี๋ยวคุณป้าไฝพามาดูมะพร้าวต้นอื่นต่อนะครับต้นนี้ก็ ป้าพามาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ นะ เป็นไงครับป้าต้นนี้ก็สวยเนาะ
ก็สวยขึ้นสวยขึ้นค่ะ
สวยขึ้นจากดีจากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
ค่ะ
ทุกต้นเลยใช่ไหมครับ
ทุกต้นทุกต้น
ต้นหนึ่งใส่เกลือจืดกี่กิโลครับ ประมาณ2 โลได้ไหม
ก็กระสอบนั้นก็ใส่สัก ประมาณสัก
10 ต้น
4-5 ต้นได้ต้น10 ต้นได้มั้ง
ประมาณ10 ต้นอ๋อประมาณ2 ถึง 3 โลนะครับเนี่ยสังเกตดูยอดได้นะครับยอดแตกมาสวยงามนะครับเนี่ย
เดี๋ยว
คือสังเกตดูว่าด้วงจะกินยอดหรือไม่กินนั้นให้สังเกตดูตรงกลางนี้
ใช่
ถ้าด้วงกินยอดเนี่ยยอดนี้จะหักนะครับ
หักยอด
ยอดจะหักแล้วก็ด้วงก็ไข่ไว้อีกเป็นร้อยเป็นร้อยฟอง แล้วเกลือจืดเข้าไปเนี่ยพอต้นไม้ดื่มซึมเข้าไปเนี่ยเกลือจืดจะไปไล่แมลงแล้วก็ไปทำให้ไข่ด้วงฝ่อไม่เกิดเป็นตัว
ค่ะ
นี่ครับนี่สรรพคุณของเกลือจืดนะครับ อันนี้ให้ถ่ายดูภาพรวมทั่วๆไปของ มะพร้าวแปลงนี้นะครับของป้าไฝนะครับไอ้ต้นนี้สวยทุกต้นนะครับดูต้นไหนก็สวยทุกต้นเนี่ยครับ ดูต้นนี้นะครับนี่ต้นนี้อีกต้นหนึ่งเป็นตัวอย่างที่ใช้เกลือจืดนะครับ ใบออกมาสวยงามนะครับป้ามาดูต้นนี้ก็ได้
ไม่ได้
นะครับ ป้าอยู่ตรงนี้เลย นี่ก็ป้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมองไม่เห็น
เนี่ย ลายเยอะลายเยอะ
เดี๋ยวมองไม่เห็นความสวย อันนี้เป็นมะพร้าวอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ก่อนใช้เกลือจืดนะครับลักษณะร่องรอยก่อนใช้เกลือจืดนะครับ ผลลัพธ์เกลือจืดหลังจากใช้แล้วดูตรงยอดตรงกลางเขียวสวยงามนะครับ ไม่มีแมลงกินใบ ไม่มีแมลงกินใบไม่มีด้วงกินยอด ป้าประทับใจเกลือจืดไหม
ค่ะประทับใจจ้ะ
จะใช้ต่อไหม
ใช้
แพงไหม
ก็350 25 กิโล
ใช่
พอใช้ได้นะ
<laughs> มันแพงไงนึกว่ากลัวจะไม่ใช้ต่อ
<laughs> ไม่ถูกมากเลย <laughs> ไม่ถูกแต่ว่าก็พอใช้ได้แต่ว่าของสวยเพราะพริกนี่มัน
ไม่ถูกเหรอ พริก
ดอกและสุกแล้วมันจะเน่า
เขาเรียกว่าโรคแอนแทรคโนสหรือโรคกุ้งแห้ง
ใช่ใช่
พริกกันนะ
ได้ใช่ไหม
ได้สบายแล้วเอาอยู่
ถ้าใช้ได้เนี่ยทีหลังสั่งเยอะจริง
มันก็พริกนี่นะถ้าใส่แล้วมันจะป้องกันการเป็นโรคกุ้งแห้ง10 ลูกอาจจะเหลือหลงสัก2 เม็ดพอ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นเอางี้ดีกว่า
ทดลองดูทดลอง
แต่ไม่ใช่ว่าจะ 100% เพราะไม่ใช่เคมี
จ้ะ
อันนี้ไม่ใช่เคมีเพราะว่าเป็นเกลือจืดได้มาจากสังเคราะห์ตามธรรมชาติธรรมชาติเป็นเหมืองแร่
จ้ะ
มันปลอดภัย ลงดินแล้วปุ๊บไม่มีสารตกค้าง พืชดูดไปกินไปใช้จนหมดนะครับ เดี๋ยวไอ้ต้นมะเขือยังไม่สวยเนาะ
อันนี้มะเขือเขาเรียกมะเขือโจ้มะเขือ
ให้ใส่ต้นละกำมือ สำหรับไอ้ต้นพวกนี้ให้ใส่หว่านบางๆไปใส่ไปให้ทั่วเลยหว่านไปหว่านไป มันโดนใบโดนยอดโดนอะไรไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณป้าฝ่ายมากนะครับที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ความร่วมมือกันนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โทรได้เลยครับ 096-635-9966 หรือ Line NONG 9966 นะครับ